ปลี่ยนเสียงให้เป็นเงิน สอนโคลนเสียงตัวเองทำคอนเทนต์ไม่ต้องอัดไม่ต้องพูด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้ คลิปนี้จะพาทุกคนนำเสียงตัวเองมาโคลนเอาไว้ครับ แล้วเราจะพิมพ์แค่ข้อความ เราจะได้เสียงมาใช้งานครับ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ทำคอนเทนต์แนวเล่าเรื่องหรือทำคอนเทนต์ที่ต้องการใช้เสียง แล้วไม่อยากพากย์เองไม่อยากใช้ไมค์คุณจะสามารถมีเครื่องมือดีๆ เอาไว้พากย์เสียง แล้วทำให้คุณมีคลิปมีคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้เสร็จแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ นั่นคือเสียงโคลนของผมเองที่ทำจาก เอ ไอ ชื่อ Minimax และในคลิปนี้ ผมจะสอนคุณทำแบบจับมือทำทุกขั้นตอน
เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงที่ผมสร้างด้วย เอ ไอ เหมือนเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ไหมครับ อยากทำแบบนี้บ้างไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ให้ทุกคนมาเริ่มต้นที่ Google ครับ ให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า Minimax นะครับ แล้วก็กดค้นหา หลังจากนั้นเราจะเห็นคำว่า Minimax เอ ไอ นะครับ เว็บไซต์ก็คือ minimax dot io ถ้าเราเจอแล้วให้คลิกลงไปครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเว็บไซต์นะ Minimax เอ ไอ นี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับเอ่อ Hailuo เอ ไอ นะครับ ตอนนี้ก็สร้างภาพสร้างวิดีโอได้คุณภาพสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเลย มีเครื่องมือให้ใช้อยู่มากมายเลยนะ ถ้าใครจะลองใช้ตัวอื่น หรืออยากจะให้ผมสอนก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาสร้างเสียงกัน ให้คลิกตรงนี้นะครับ Minimax Speech จากนั้นนะครับก็จะมีข้อมูล ถ้าเราเลื่อนลงมาดูตรงนี้ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีของ Minimax นะ ถือว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย แซงหน้า OpenAI แซงหน้าเอ่อ Eleven Lab โอ้แซงหน้าทุกตัวเลยนะครับ แสดงว่าโมเดลที่เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงตัว Minimax นี่คือน่าจะเนียนที่สุดแล้ว การที่เราโคลนเสียงที่สมจริงดูเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราเอาไปใช้เพื่อสร้างคอนเทนต์สร้างสรรค์นะครับ ผลงานที่เป็นประโยชน์กับเราสร้างรายได้ อย่างเช่นทำพวกพอดแคสต์หรือทำเรื่องเล่านิทานกล่อมนอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ แต่ถ้าใครเอาไปใช้ในทางที่ผิดนี่ก็โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้ามันทำเสียงได้เหมือนขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเลื่อนกลับไปด้านบนดีกว่า เราจะไปลองใช้กันนะครับ กดตรงนี้เอ่อทดลองใช้นะครับ ทีนี้ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ น่าจะเป็นหน้าหลัก ถ้าใครเข้ามาใหม่ๆ ก็อาจจะดูงงๆนะ แต่ถ้าใครเคยลองใช้ เอ ไอ ตัวอื่นแล้วก็น่าจะไม่ยาก ซึ่งตัวนี้ผมก็มาลองใช้พร้อมทุกคนนะ จริงๆผมใช้ตัวอื่น แต่ว่าเรามาปรับตัวพร้อมกันไม่ยากนะครับ น่าจะเป็นเมนูนี้ Voice Clone นะครับ คลิกลงไป อ่า ถูกด้วย ทีนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าเราจะโคลนเสียงโดยใช้เสียง สิบ วินาที อ่า step ที่หนึ่งให้เราอัปโหลดเสียงของเราลงไปตรงนี้ ขนาดไฟล์สูงสุด ยี่สิบ นะ หรือเราจะอัดเสียงลงไปตรงนี้ก็ได้ สิบถึงหกสิบ วินะครับ ส่วนตรงนี้แจ้งว่าอะไร ตรงนี้แจ้งว่า เอ่อ ให้อัปโหลดเสียงที่มันชัดนะครับ สรุปง่ายๆ มันจะได้เสียงที่ดีมากขึ้นเวลาเราสร้าง ตรงนี้ก็จะมีการลบ การลบเสียงที่เป็นเสียงรบกวนนะ ถ้าเราติ๊กไว้ แต่เราไม่ต้องติ๊กก็ได้ บางทีมันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนะครับ ตัดเสียงเพี้ยนเพี้ยน ส่วนตรงนี้ก็เป็น step ที่สองให้เราตั้งชื่อ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ใส่ภาษาอังกฤษนะ ดีกว่า ทีนี้ทุกคนก็เลือกนะครับว่าจะคลิกอัปโหลดไฟล์เสียงของเราประมาณ สิบ วินาที หรือว่าจะกดเพื่ออัดเสียงนะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์เสียง แต่ว่ามีเด้งแจ้งเตือนมาว่าให้ล็อกอินก่อนนะ ใครจะล็อกอินก็กดล็อกอินด้านบนนะ เดี๋ยวจะกดตรงนี้ดีกว่า จะมี point ฟรีให้นะครับ ณ ปัจจุบัน กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ของผมทำไมกดไม่ได้ ถ้างั้นเราก็กดล็อกอินไปเลยนะครับ ผ่านบัญชี Google นะครับ เราก็คลิกไปแล้วก็เลือกบัญชี Google ของเราเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีเครดิตให้ทดลองอยู่ หนึ่งหมื่น เครดิต ถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มก็ลองกดซื้อเพิ่มได้นะครับ กดอัปเกรดตรงนี้ แล้วก็จะเห็นว่ามีราคาตั้งแต่ ห้า เหรียญนะครับ ไปจนถึง ห้าสิบ เหรียญเลย ก็ความแตกต่างของมันก็จะเป็นเรื่องของเครดิตนะ แล้วก็เป็นเรื่องของความเร็ว ก็ลองไปอ่านดูเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าอยากจะใช้จริงจังมากขึ้น อ่า อยากจะใช้เชิงพาณิชย์ก็สมัครสมาชิกได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปลองทดลองใช้กันนะครับ มาที่เมนูเดิม แล้วก็อัปโหลดเสียงของเรามา เสียง สิบ วิ หรือใครจะกดอัดเสียงเลยก็ได้ ทีนี้มันก็ดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า หนึ่งทับสิบ ผมจะอัปโหลดแค่ไฟล์เดียวแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะตั้งชื่อ อ่า ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้เราเลือกภาษานะครับ step ที่สาม ผมจะหาภาษาไทย โอเค ตรงนี้ก็มีให้ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลง ให้ยืนยันว่าเรามีสิทธิ์อนุญาตอัปโหลดตัวอย่างเหล่านี้เพื่อสร้างเนื้อหา เอ ไอ และงดใช้เนื้อหาที่สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขการใช้บริการ เราก็กดยอมรับตรงนี้เพื่อที่จะเริ่มในการโคลนเสียง เดี๋ยวผมจะขยับปุ่มออกก่อน เนี่ยครับ มันจะมีปุ่มให้เรากด เราก็กดไปได้เลย ทีนี้ของผมมันแจ้งว่าอะไร อ๋อ ไฟล์ที่ผมอัปโหลดมามันแค่เก้าวิ เดี๋ยวกดออกก่อน เลือกใหม่ ผมไปเลือกไฟล์มาเพิ่มละ ตัดใหม่นะครับ ไปตัดเสียงมา สิบห้า วิ อ่า เดี๋ยวลองกดตรงนี้ใหม่
Hello, I'm delighted to assist with our voice service. Use a voice that resonates, and let's begin our creative audio together.
คือโคลนเสร็จแล้วครับ แล้วมันก็มีเสียงตัวอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษ ก็มีโทนเสียงแบบ คล้ายๆผมอยู่เลยนะ
Hello, I'm delighted to assist with our voice service.
อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดใช้ดู ผมจะกดใช้ตรงนี้ use อ่า กดใช้แล้ว มันมีอะไรอ่ะ ตรงนี้เหมือนกับจะมีการปรับแต่งมากขึ้น ปรับแต่งพวกอารมณ์อะไรแบบนี้นะครับ มีปรับแต่งความเร็ว ก็แล้วแต่เราจะปรับแต่งให้เราได้ทดลองดูว่าเราชอบไหม มันก็ปรับแต่งได้ ตรงนี้ก็จะเป็นออโต้ก็ได้นะครับ ว่าจะเป็นอารมณ์ประมาณไหน happy แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองใส่ภาษาไทยตรงนี้นะครับ อ่า ผมจะใช้ข้อความประมาณนี้ ข้อความแบบนี้นะครับ สั้นๆ ตรงนี้มีให้เลือกโมเดลด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมี บอกว่าเราจะใช้ความยาวได้สูงสุดเท่าไหร่นะ ตอนนี้มันกำหนดอยู่ที่ ห้าพัน แล้วก็เลือกภาษานะครับ มันก็เป็นแบบออโต้ สรุปก็คือมันใช้ไม่ยากนะ พอเราไปโคลนเสียงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เอ่อเลือกเสียงโคลนของเราอะแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ มันก็จะคำนวณเครดิตว่าใช้เครดิตเท่าไหร่ ตัวนี้บอกว่าใช้เครดิตไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอ้ ตัวเลขสวยนะ ก็กด generate นะครับ อ่า ปุ่ม generate จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ กดลงไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง
ใช่แล้วครับ เสียงโคลนของ Minimax ผมจะสอนคุณทำแบบจากขั้นตอน
โอ้ เสียงเหมือนมากเลยนะทุกคน แต่ว่าผมปรับความเร็วมันเร็วเกินไป เดี๋ยวผมจะปรับลงมาเป็นความเร็วปกติ เดี๋ยว regenerate ใหม่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันเสียงเหมือน
ใช่แล้วครับ นั่นเสียงโคลนของผมเองทำจาก AI และในจะสอนคุณทำแบบจับขั้นตอน
สำหรับผมมัน คล้ายๆนะ มันมีความคล้ายๆอยู่ แต่มันมันก็ยังมีความแบบแข็งๆแบบ เอ ไอ อยู่นะครับ มันอาจจะมีความคล้ายแหละ แน่นอนว่าถ้าใครจะใช้แบบเป็นคอนเทนต์ทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้ตอบโจทย์เลย คือถ้าใครแบบไม่ค่อยมั่นใจในเสียงตัวเอง หรือไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ มันตอบโจทย์มากเลย อัดเสียงของเราแค่ สิบวิอ่ะ เอ้ยผมอัดไป สิบวิ สิบกว่าวิอ่ะ ก็คือโทนเสียงมันออกมาได้สวยเลย ออกมาดีเลย ถ้าใครขี้เกียจพูดเอง ขี้เกียจนั่งอัดก็เหมาะมากเลยทุกคน ควรค่าแก่การแบบมาใช้งานเลย เอ ไอ ตัวนี้มันจะเป็นของสัญชาติจีนนะครับทุกคน ถือว่าเทคโนโลยีเขา ก้าวล้ำสุดยอดมากทำออกมาได้ตรงนี้ แต่ก็มันก็เป็นช่องโหว่เนาะการใช้เสียงอะเอาไปใช้ในทางที่ดีมันก็ดีไป เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีนะครับ ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน ยุคนี้ก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ภาษาไทยทำออกมาได้ไม่ธรรมดาเลยทุกคน แล้วที่สำคัญเขาให้เราทดลองใช้ฟรีด้วย หนึ่งหมื่น เครดิต ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย ผมพิมพ์มาประโยคหนึ่งมันใช้ไปเอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครดิตเท่านั้นเอง ถ้าถ้าใครแบบใช้เสียงเยอะๆทำเอ่อแนวเล่าเรื่องทำพอดแคสต์ทำอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าเหมาะมากเลย ในการเอาไปใช้สร้างเสียงเพื่อสร้างรายได้กัน ทุกคนได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับ แล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ในการทำคอนเทนต์ในการเอ่อต่อยอดทำธุรกิจของคุณ หรือต่อยอดในการทำสื่ออะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่ไหมครับ ถ้ามันคุ้มผมคิดว่าควรค่าแก่การลงทุนในการใช้ เอ ไอ ตัวนี้ แต่แน่นอนครับ เอ ไอ ที่โคลนเสียงส่วนใหญ่มันยังมีความแบบแข็งๆอยู่เหมือนที่ผมลองฟังเสียงของผม โทนเสียงมันได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีความแบบเป็น เอ ไอ อยู่ เอ่อ อารมณ์ที่ซับซ้อนเหมือนที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ย มันยังทำออกมาได้ไม่ได้ดีเท่าแบบเราพูดจริงๆอ่ะ มัน มัน มันอารมณ์มันต่างกัน เรา เราจะฟังแล้วเรารู้เลยว่ามันต่างกัน มันก็ยังคงมาสู้คนพากย์จริงๆไม่ได้ครับ คนพากย์จริงๆมันจะสื่ออารมณ์บางอย่างของตัวละคร สื่ออารมณ์ของ เอ่อ จุดๆนั้นที่ได้รับบทบาท แต่ว่าแน่นอนถ้าใครทำเสียงแบบทั่วไปนำไปใช้ทั่วไป งานพากย์ทั่วไป หรือการสร้างรายได้จากการทำสื่ออะไรพวกเนี้ย สื่อคลิปวิดีโอ ผมคิดว่ามัน มันเหลือๆเลยครับ ตรงนี้เหมาะมากประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลย ประหยัดน้ำเสียงเราไปได้เยอะเลย ไม่ต้องใช้ไมค์ด้วย ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือโคลนเสียงที่ทรงพลังมากเลยครับ นำไปต่อยอดเพื่อสร้างเสียงของคุณ แล้วนำไปโพสต์สร้างรายได้ หรือนำไปเปลี่ยนเป็นคลิปวิดีโอที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้นะครับ ส่วนใครถ้าอยากจะเจาะลึกเรื่อง เอ ไอ อยากจะจริงจังในการใช้ เอ ไอ ผมจะมีสอนอยู่ในคอร์ส The Exclusive นะครับ จะสอนทั้ง เอ ไอ ตัวเดียว ซึ่งมันคุ้มมาก ราคามันจะไม่ได้จ่ายหลากหลายช่องทางนะ มันทำภาพได้ด้วย มันทำวิดีโอได้ด้วย มันแก้ไขรูปได้ด้วย มันลิปซิงค์ได้ด้วย คือรวมๆมันทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าผมจะเน้นไปในการสร้างสื่อเป็นคลิปวิดีโอให้คุณนำไปโพสต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ หรือใครที่เป็นครูเป็นอาจารย์อยู่แล้วนำไปทำสื่อการสอนยุคใหม่ๆ โอ้โห มันควรค่าแก่การทำมากเลยครับ เด็กยุคหลังๆที่เกิดมาก็จะได้มาดูสื่อที่เราทำเก็บเอาไว้เป็นผลงาน แล้วรายได้เราก็จะเพิ่มขึ้น รายได้เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นเราทำเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ เด็กยุคใหม่ๆมาฟัง มันก็จะมีวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะได้รับรายได้จากค่าโฆษณา เราก็จะมีสปอนเซอร์ เราก็จะมีช่องเป็นของเรานะครับ ใครใฝ่ฝันที่อยากจะทำสื่อทำคลิปวิดีโอ ยุคนี้มันง่ายมากเลยครับ ถ้าใครสนใจเรียนรู้แบบเจาะลึกนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หรือทักไลน์ไปสอบถามคอร์ส The Exclusive ได้เลยนะครับ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ คุณจะได้เรียนรู้ฟรีอีก สาม คอร์สด้วยเป็นคอร์สสร้างเสียงเพลงจาก เอ ไอ เป็นมินิคอร์สที่ทำแอนิเมชันนะครับ แล้วก็จะมีคอร์สใหญ่ที่สอน เอ ไอ หลายตัวอย่างเช่น เอ ไอ Storyteller นะครับ ซึ่งคุ้มมากเลยในราคานี้ เพราะเหมือนคุณได้ไป สี่ คอร์สด้วยกันเลย ถ้าใครสนใจก็ไปลงเรียนได้นะครับ จะเป็นตัว เอ ไอ ตัวที่ไม่มีใครสอนแบบเจาะลึกเลยนะครับ เป็น เอ ไอ ที่ผมใช้ทำงานจริงๆ แล้วผมคิดว่ามันคุ้มมากเลย มัน gen วิดีโอได้เยอะมากนะครับ คุ้มค่าแก่การเรียนรู้นะครับ ถ้าคุณสนใจนะ แล้วก็สามารถปรึกษาผมได้ด้วย ผมจะตอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นช่องการ์ตูนภาษาอังกฤษของผมนะครับ ล่าสุดครบ หนึ่งแสน ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ นี่เป็นช่องที่ผมทำคลิปจาก เอ ไอ ล้วนๆเลยนะ เป็นการทำการ์ตูน ก็ถือว่ามันโตได้เหมือนกันนะทุกคน ก็ทำในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ สามสี่ เดือนในการทดลองใช้ เอ ไอ ทำ ทำเป็นคลิป ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง อะไรแบบนี้นะครับ เป็นซีรีส์ยาวๆ ก็เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องที่เติบโตนะ เพราะว่ามันมีคลิปที่ผมเคยพูดเอาไว้นะทุกนะทุกคนว่าเอ่อปั้นช่อง ถ้าใครตามไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีอีเมลมาให้เรากรอกเนาะ เพื่อรับโล่ ตัวนี้ก็จะไม่ยากนะครับ แค่กรอกที่อยู่ของเราก็รอโล่ มันจะมีอีเมลมาแบบนี้ให้เรานะครับ ด้านล่างก็จะมีรหัสให้เราไปกรอกเนาะในการรับนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ยาก น่าจะเป็นคลิปช่วงแรกๆนะครับ อ่า แล้วมีคลิปที่พาสมัคร YouTube ด้วยถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะ ที่ผมพูดแรกๆว่าตอนนั้นใช้เวลาทำมามันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับ ก็จะทำเอาไว้ให้สำหรับมือใหม่ได้ลองศึกษาได้ลองเรียนรู้แล้วก็รู้ว่า เอ ไอ มันทำให้ช่องเรามันเติบโตได้อยู่ที่ไอเดียของเรานะครับ แล้วก็ฝากตามช่องนี้ด้วยนะ ผมจะพยายามอัพคลิปให้ได้ศึกษากัน เหมือนคลิปที่แล้วก็อัพคลิปที่เอ่อเป็นเสียงพูดเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนภาพนิ่งเป็นเสียงพูดได้นะ แล้วก็มีคลิป เอ ไอ Studio ก็ฝากไปดูนะครับ อ้อ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่าง อันเนี้ยผมใช้ เอ ไอ พากย์เสียงเหมือนกันนะ ใช้ เอ ไอ พากย์เสียงนะครับ ช่องนี้ เอ ไอ พากย์เสียงล้วนๆเลย ไม่ได้ใช้เสียงตัวเองก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังหาเสียงจาก เอ ไอ เพราะว่าไม่อยากจะพากย์เอง ไม่อยากจะซื้อไมค์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับคุณที่นำไปปรับใช้ในการเริ่มต้นทำสื่อที่ต้องการใช้เสียง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอความรู้ให้คุณได้เรียนรู้แบบฟรีๆนะครับ ในเพจของผม YouTube อาจารย์กอฟฟี่ FG-ACADEMY สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะครับ สวัสดีครับ